สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองเหนืออีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำพระดีนะครับ ที่น่าเก็บอีกองค์หนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ได้จัดสร้างเพื่อ โครงการ สมทบทุน ก่อสร้างโรงพยาบาลวัดหนองบัวนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ย คนที่เป็นคนจัดสร้างก็คือดอนหมื่นฟ้ามหาบารมีนะครับ เป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมอะ ค่อนข้างชอบมาก แล้วก็มีเก็บไว้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า จะไม่ค่อยพบเห็นแล้ว อาจจะด้วย พระของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยออกมาเยอะหลายรุ่นมากๆก็ตามแต่นะครับ แต่ว่า รุ่นนี้ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นรุ่นที่ออกช่วงกลางๆปีหกสาม กลางๆค่อนไปทางท้าย ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ก็มีอีกหลายรุ่นออกมาเยอะพอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่า พิธีปลุกเสกเนี่ยยังคงเข้มขลังนะครับ ยังปลุกเสกแค่ ไม่กี่รุ่นพร้อมกัน แล้วก็ปลุกเสกในพระอุโบสถนะครับ ไม่ได้เหมือนยุคหลังๆที่ปลุกเสกกันในศาลาการประเรียนใหญ่ๆ ศาลาใหญ่ๆกลางแจ้งข้างนอกนะครับ โอเค รุ่นนี้ก็คือรุ่น เหรียญพญาเต่าโคตรเศรษฐีมังกรคู่ เก้าสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้นะ ทำไมรุ่นนี้ถึงน่าเก็บนะครับ อันดับแรกเลย รุ่นนี้ มีการปลุกเสกถึงสองวาระนะครับผม โดย หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะปลุกเสกในวาระที่สองที่วัดห้วยด้วนนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ส่วนวาระแรกเนี่ย จะได้รับความกรุณาจากหลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มนะครับ ช่วยปลุกเสกวาระแรกให้นะครับ ซึ่งหลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มนี่เป็นใครนะครับ หลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าท่านเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่หลิว อ่า พอพูดชื่อหลวงปู่หลิวหลายๆท่านรู้จักทันทีนะครับ วัดไร่แตงทอง เทพเจ้าแห่งพญาเต่าเรือนนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่ปั่นท่าน อ่า อยู่ที่วัด อ่า เดี๋ยวผมนึกชื่อก่อนนะ วัดสนามแย้ เออ นะครับ วัดสนามแย้ ซึ่งมีพระอธิการหลิวเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้นนะครับ แล้วก็หลวงปู่ปั่นเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนวิชา เกี่ยวกับสายของปลุกเสกพญาเต่าเรือนจากหลวงปู่หลิวมาจนหมดไส้หมดพุงเลยล่ะนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นศิษย์สายตรงที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านปลุกเสกเป็นวาระแรกให้นะครับ พอได้รู้อย่างนี้ปุ๊บแล้วนี่ เหรียญรุ่นนี้สำหรับผมนะน่าเก็บขึ้นมาทันทีนะครับผม แล้วก็วาระสองก็เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่ร่วมปลุกเสกให้พร้อมกับเกจิคณาจารย์อีกสี่รูปนะครับ ก็ไปหาดูเอาแล้วกันว่ามีใครบ้าง <laughs> ผมก็จำไม่ได้ มาทีนี้เรามาดูพระกันดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย พระออกใหม่ๆได้ไม่นานอ่ะ เก๊ตามมาทันทีนะครับ เก๊ตามมาไวมากๆนะครับ รุ่นนี้ แต่เก๊ก็ดูง่ายครับ ดูไม่ไม่ไม่ยากนะครับ เรามาดูพระแท้กันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค นี่องค์แรก อ่า องค์แรกมาก็ทีเด็ดเลย นี่ครับ เป็นพญาเต่าสีดำนะฮะ ให้ดูกันชัดๆที่ยังแกะยังอยู่ในซีลอยู่นะ ผมไม่ได้แกะเลย ก็คือซื้อมาเก็บอย่างดีนะครับ สีดำนี่ไม่ปล่อยนะครับ <laughs> ไม่ต้องทักมาถามว่าเช่าแบ่งบูชาไหมผมไม่ปล่อยนะ สีดำที่ผมเก็บนะครับ เพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับ เรามาดูกัน จะเห็นไหมเนี่ยกล้อง ตัวผ้านะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ ครึ่งองค์นะครับ ประกบข้างด้วยมังกรคู่นะครับผม ข้างบนศีรษะของหลวงพ่อพัฒน์จะมีคำว่าโคตรเศรษฐีอยู่ แล้วก็อักษรจีนนะครับ ตัวทรงของพระนี่เป็นทรงพญาเต่านะครับ นี่เป็นไง เล็บคม ทั้งสี่เล็บนะครับ อักขระลงยันไว้สี่จุดนะครับ ห้าจุดรวมศีรษะด้วยนะครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นตารางยันนี่ให้ดูอย่างนี้ เออ ให้ดูงี้ดีกว่า เห็นชัดกว่านะครับ นี่ ไง สวยคมเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะจากซีลเลยนะ หมายเลขชัดเจนนะครับผม ทีนี้เก๊ดูยังไง อันนี้แท้นะครับ บอกก่อนว่าแท้ผมเช่าตั้งแต่พระออกแรกๆเลย เก๊ดูง่ายมากครับ จมูกหลวงพ่อนะครับ จุดแรกเลยจมูก จมูกหลวงพ่อนี่โตเป็นโชเล่เลยครับ ใหญ่มาก ก็แบนๆป้านๆนะครับ ไม่คมเป็นสันอย่างนี้นะฮะ ก็ผ่าถอดพิมพ์นะครับ มันก็จะบวมๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ จุดที่สอง เล็บนะฮะ เล็บของเต่า ทั้ง สี่ข้างนะครับ จะไม่คม นี่ดู เห็นไหมกล้องกล้องโฟกัสไหม เออ นะครับ นิ้ว นิ้วเท้าของเต่านะครับ เล็บ ต้องคมอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าของเก๊เนี่ยก็จะ ทู่ๆมู่ๆครับ เป็นพังผืดติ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 ดกันนะ ไม่ได้คมชัดอย่างนี้นะครับ นี่ ทั้งสี่เล็บนะ คมหมดเลย แล้วก็ ต่อโค้ดเก้าสิบเก้า อยู่ตรงที่ หัวไหล่ท่านนะ เห็นไหม ถ้าผมเอากล้องส่อง เห็นนะ พยายามให้กล้องโฟกัสอยู่ นี่ จะมียันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าอกทั้งเก้าสิบเก้านะครับ ไม่เห็นไม่เป็นไร ลองดูอย่างนี้กัน นี่ เห็นไหมครับ ยันต้องตอกคมนะครับ ชัดเจน นี่สวยนะฮะ สีดำ ซึ่งเต่าสีดำนี่ผมบอกเลยว่าราคา ไม่ถูกนะครับ หลายอยู่นะ หายากด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามผมนะ องค์นี้ผมเก็บผมไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าผม กว่าจะหามาได้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ตอนเช่ามา ส่วนถ้าเป็นเนื้ออื่นๆก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ยังพอหาเช่ากันได้ในราคาสัก เจ็ดแปดร้อยนะครับ ยังพอหาได้อยู่นะ นี่อันนี้ ลงยาลายปลาคาร์ฟนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งลายที่มีเกเยอะมากต้องระวังให้ดีนะครับ ลงยาปลาคาร์ฟมันจะมีลงยาปลาคาร์ฟลงยาเสือขาวนะเดี๋ยวผมดูก่อน ผมจำไม่ได้ว่ามีไหม นี่ลงยาลายพรางฟ้านะ นี่พรางเขียว หาเสือขาวไม่เจอไม่เป็นไรน่าจะอยู่ในรัง ผมมีอยู่มันเกือบสามสิบเหรียญน่ะ <laughs> เยอะมากชอบมากตอนนั้นออกใหม่ๆตามเก็บเลยนะครับนี่ เพราะว่า ทำมาสวยครับแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่ ดูเทียบกับมือผมนะขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ กำลังดีนะ นี่ ให้ดูข้างหลังครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะลงยาปลาคาร์ฟถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะพระออกตั้งแต่ปีหกสามนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าอยากให้ดูกันนะครับ นี่ เป็นอีกรุ่นที่เก๊เยอะมากนะครับ รุ่นนี้นะเก๊เยอะจริงๆต้องระวังให้ดีนะครับ ใครเช่าหาก็อย่างที่ผมบอกดูจมูกท่านก่อนเลย ถ้าจมูกท่านบวมบวมบานบานป้านๆชอบกลนี่อย่าเพิ่งเอามานะครับ แล้วก็เล็บของเต่าแต่ละข้างนี้ไม่ค่อยคมแบบเป็นฝังผืดนี่ก็อย่าเพิ่งเอามานะครับนี่นี่ลายธงชาติ นะครับ สวยงามนะครับ น่าเก็บ ทำไมถึงต้องพูดถึงรุ่นนี้เอาจริงๆมีหลายรุ่นนะของหลวงพ่อพัฒน์ที่น่าเก็บนะครับ ถ้าไม่นับรุ่นหลังๆที่ออกกันมาเป็นแสนองค์นะครับ ยังมีอีกหลายรุ่นที่น่าเก็บแล้วก็เป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมมองว่า มีเกจิดังปลุกเสก เยอะนะครับอีกรุ่นหนึ่ง ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่นี่ก็สวยนะครับลงยาธงชาติเนื้อทองทิพย์นะครับ พวกนี้จะเป็นเนื้อพิเศษลงยาพิเศษทั้งนั้นนะครับนี่ ให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าเยอะนะครับ นี่ อันนี้นี่ก็ทองทิพย์เหมือนกันนะฮะ จริงๆผมมีอีกเยอะมากแต่ไม่ได้เอามาโชว์นะครับเอาพอหอมปากหอมคอแล้วกัน อ่าอันนี้เนื้อตะกั่ว ตะกั่วลงยาธงชาตินะครับ สวยงามครับ โอเค ก็ แนะนำว่ายังพอเช่าหากันได้อยู่ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นเก็บพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็เริ่มต้นไม่ถูกนะ ผมมองว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ น่าเก็บ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวผมจะทยอยลง ลงทีละรุ่นแล้วกัน เอาเป็นรุ่นที่น่าสะสมและส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมว่าดีนะครับ มี รุ่น มหาสมปรารถนานี่ก็ดีนะครับ รุ่นชินบัญชรก็ดี แต่ว่าเป็นมหาสมปรารถนารุ่นแรกนะ แล้วก็ชินบัญชรรุ่นแรกนะครับ ไม่ใช่รุ่นสองนะ รุ่นแรกนะครับผม แล้วก็ พระผงปีหกสองนี่ก็น่าเก็บ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีโอกาสมาคุยกัน ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ผมว่า ช่วงประมาณต้นปีหกสามถึงกลางๆปีหกสาม แล้วก็ปลายปีหกสองเนี่ย น่าเก็บตรงนั้นนะครับ เพราะว่าพิธีเนี่ยดี ยังไม่มีการปลุกเสกกันทีละเป็นสิบรุ่นนะครับ เต็มที่แล้วก็ประมาณสองรุ่นสามรุ่นแค่นั้นเอง ปลุกเสกในอุโบสถนะครับ ปิดเงียบนะครับ ไม่ ไม่วุ่นวายนะ คนไม่เยอะ ไม่พลุกพล่านมากนะครับ พิธีดี ฤกษ์งามยามดี นี่ดีนะครับ ไม่เหมือนหลังๆนี้ที่เห็นหลวงพ่อท่านว่างไม่ได้ ท่านเพิ่งจะพักหรือท่านจะหาย เพิ่งจะหายป่วยมาก็เล่นกันแล้ว ปลุกเสกโถมใส่กันแล้วนะครับ ก็มันเป็นพุทธพาณิชย์เกินไปนะครับ ก็สงสารหลวงพ่อท่านนี่ ส่วนตัวผมมองว่าช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับ ที่ท่านได้พักนะครับ อย่างที่ว่ามันมีสถานการณ์โควิดด้วย แต่โควิดก็ไม่ได้ดีนะ ผม ผมพูดในแง่ของที่ว่า โอเค หลวงพ่อท่านได้พัก ก็ดีที่ท่านได้ ได้พักผ่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ พลังจิตในการปลุกเสกเยอะนะนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็สั้นๆนะครับ มาแนะนำเหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเก็บกัน ไม่รู้จะเก็บรุ่นไหน เพราะว่าเยอะมาก ถ้ามากลางนี่ก็เป็นร้อยรุ่นได้มั้งครับ ก็แนะนำว่าเหรียญพญาเต่าโคตรเศรษฐีมังกรคู่เก้าเก้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่สมควรพลาดนะครับ แต่ต้องระวังนะ เกเยอะ เกเยอะมากๆนะครับ แล้วเป็นเกที่ออกมา เกลื่อนเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ ซึ่งของแท้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ ในกลุ่มยังมีอยู่ กลุ่ม อ่า แต่ถ้าเป็นกลุ่มรวมทั่วๆไปเนี่ยอาจจะหาค่อนข้างยากนิดนึง ต้องหาเป็นกลุ่มเฉพาะทางก็เข้าไปนะครับ กลุ่มพญาเต่าโคตรเศรษฐีมังกรคู่เก้าสิบเก้านะครับ ก็ยังพอมีอยู่ ลองไปหาดูได้ครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ อ่า ลงยาพิเศษพิเศษ อย่างพวกลงยาสีดำเนื้อ สามเค อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอจับต้องได้อยู่นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็กดถูกใจกด subscribe ไว้ได้นะครับ ใครอยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลก็จะมาหามาให้นะครับ แล้วก็ ในแฟนเพจนะครับ ถ้าไปพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเหรียญพญาเต่าที่ไม่ใช่เนื้อที่ผมบอกไป เนื้อดำเนื้ออะไรอย่างงี้นะ ลองทักมาคุยกันแล้วกัน ถ้า ผมก็พอมีที่เป็นเนื้อล่างๆจะปล่อยอยู่ ครับ ก็คงไม่กี่บาทละ ลองทักมาคุยกันแล้วกัน ถ้าถูกใจก็เอา ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับ ปรึกษากันได้ พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ